การเผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชาตามแนวชายแดนในปี 2025 กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จับตามองเมื่อข้อตกลงการถอนอาวุธหนักที่เคยเป็นสัญญาณแห่งความร่วมมือเพื่อสร้างความสงบในพื้นที่ล่มสลายลงอย่างไม่เป็นท่ากองกำลังของกัมพูชาถูกพบว่ายังคงตรึงกำลังพร้อมยุทโธปกรณ์ครบมือและล่าสุดได้มีการซ้อมยิงปืนกลในพื้นที่ประชิดชายแดนไทยเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ถูกตีความว่าเป็นการข่มขู่และท้าทายโดยตรงต่อประเทศไทย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความตึงเครียดขึ้นในพื้นที่ชายแดน ท่านั้นแต่ยังทำให้สังคมไทย ทั้งในมิติการเมืองการทหารและการทูตต้องหันกลับมาพิจารณาว่า จะรับมือกับสถานการณ์ที่เปราะบางนี้อย่างไรความเป็นมาของสถานการณ์เริ่มต้นจากการเจรจาระหว่างสองประเทศที่ยืดเยื้อมาหลายปี ซึ่งเน้นการสร้างเขตปลอดทหารในบางพื้นที่เพื่อป้องกันการปะทะกันโดยไม่จำเป็นแม้ในช่วงแรกดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะเห็นพ้องกันในเชิงหลักการ แต่เมื่อเข้าสู่การปฏิบัติจริงกลับมีปัญหามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายกัมพูชาที่มักถูกวิจารณ์ว่ามีท่าทีแข็งกร้าว และไม่ยอมปฏิบัติตามที่ได้ตกลงไว้เต็มรูปแบบทำให้การ ร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันแทบไม่เกิดขึ้นเลยสำหรับประเทศไทย การรักษาความมั่นคงของชายแดนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าชายแดนการลงทุนข้ามพรมแดนและความสัมพันธ์ทางการทูตที่ซับซ้อน ดังนั้นทุกการเคลื่อนไหวที่อาจตีความได้ว่าเป็นภัยคุกคามย่อมทำให้ฝ่ายไทย ต้องระมัดระวังอย่างสูงการที่กัมพูชาดำเนินการซ้อมยิงปืนกลในพื้นที่ประชิดชายแดนครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นการส่งสัญญาณในเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจบ่อนทำลายความสงบในภูมิภาคบรรยากาศในพื้นที่ชายแดนตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความตึงเครียดแม้จะไม่มีการปะทะทางตรงแต่รายงานจากชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ระบุว่ามีการเคลื่อนไหวของกำลังทหารกัมพูชามากขึ้นอย่างผิดสังเกตเสียงการซ้อมยิง และการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักถูกตรวจพบหลายครั้ง โดยเฉพาะบริเวณที่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญหากพิจารณาจากท่าทีของกัมพูชาดูเหมือนว่า พวกเขาพยายามใช้การแสดงกำลังเพื่อยกระดับการต่อรองในทางการเมือง และการทูตกับไทยมากกว่าจะมุ่งเข้าสู่การสู้รบจริงจัง แต่ในมิติความมั่นคงไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าสถานการณ์จะไม่บานปลาย การล่มสลายของข้อตกลงถอนอาวุธหนัก จึงเป็นเสมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประชาชนไทยจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่ารัฐบาลไทย และกองทัพมีมาตรการที่เพียงพอหรือไม่ในการปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนขณะที่สื่อมวลชนจำนวนมากก็หยิบยกประเด็นนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ในหลากหลายมิติทั้งเรื่องความเข้มแข็งของนโยบายการทูตความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และศักยภาพของกองทัพไทยในการรับมือหากเกิดเหตุฉุกเฉินกองทัพไทยเองก็ไม่ได้อยู่ หนานิ่งต่อสถานการณ์ได้มีการเสริมกำลังในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และเพิ่มการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดการฝึกซ้อมในรูปแบบต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางการเจรจาและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่อาจนำไปสู่การปะทะโดยไม่จำเป็นสถานการณ์ จึงดำเนินไปในลักษณะพร้อมรบแต่ไม่ต้องการรบ ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามในการรักษาสมดุลระหว่างความแข็งกร้าวและการประนีประนอมอย่างไรก็ตามการที่กัมพูชายังคงซ้อมยิงปืนกลและไม่สนใจข้อตกลงที่เคยมีการเซ็นร่วมกันกลับกลายเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ความสำคัญกับพันธสัญญาระหว่างประเทศ สิ่งนี้อาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในสายตานานาชาติ และในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ไทยสามารถใช้ประเด็นนี้ในการสร้างแรงสนับสนุนจากประชาคมโลกแต่คำถามสำคัญคือประชาคมโลกจะสนใจปัญหาชายแดนไทยกัมพูชามากน้อยเพียงใดในเมื่อภูมิภาคนี้ยังมีประเด็นร้อนอื่นๆ เช่นทะเลจีนใต้ หรือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงการซ้อมยิงปืนกลของกัมพูชาสามารถตีความได้หลายชั้นประการแรกอาจเป็น เพียงการฝึกซ้อมปกติที่ถูกขยายความโดยสื่อแต่เมื่อพิจารณาควบคู่กับการล้มเหลวของข้อตกลงถอนอาวุธหนักและท่าทีแข็งกร้าวที่แสดงออกมาตลอด ก็ยากที่จะมองว่าเป็นเพียงเหตุบังเอิญประการที่สองอาจเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทยเพื่อดูว่าประเทศไทยจะตอบสนองอย่างไรและสุดท้ายอาจเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองภายในของกัมพูชาเองในการสร้างความนิยมโดยอาศัยท่าทีแข็งกร้าวต่อประเทศเพื่อนบ้านสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะบานปลายกลายเป็นการปะทะจริงเพราะแม้ทั้งสองฝ่ายจะไม่ต้องการสงครามแต่เมื่อมีการซ้อมยิงก่อ หารัฐเคลื่อนย้ายกำลังและความตึงเครียดสะสมย่อมมีความเสี่ยงสูงที่เหตุการณ์เล็กน้อยอาจกลายเป็นชนวนของการปะทะตัวอย่างเช่นกรณีที่ทหารทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันโดยไม่ตั้งใจหรือมีการล้ำเส้นแดนโดยไม่ได้วางแผนหากไม่มีการควบคุมสถานการณ์อย่างรอบคอบก็อาจนำไปสู่การแลกเปลี่ยนกระสุนที่ยากจะหยุดยั้งได้สำหรับประชาชนในพื้นที่ชายแดนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันหลายครอบครัวเริ่มเกรงว่าจะต้องเผชิญกับการอพยพหรือการสูญเสียหากสถานการณ์บานปลายการค้าชายแดนก็ได้รับผลกระทบเนื่องจาก ผู้ประกอบการจำนวนมากชะลอการขนส่งสินค้าและลดกิจกรรมทางเศรษฐกิจลงชั่วคราวเพื่อรอดูท่าทีสถานการณ์เช่นนี้ไม่เพียงกระทบต่อความมั่นคงแต่ยังสะเทือนต่อเศรษฐกิจฐานรากที่ผูกพันกับการค้าชายแดนอย่างลึกซึ้งในแง่การทูตไทยจำเป็นต้องเดินเกมอย่างรอบคอบการตอบโต้ที่แข็งกร้าวเกินไปอาจทำให้สถานการณ์บานปลายแต่การนิ่งเฉยก็อาจถูกตีความว่าอ่อนแอและเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามกดดันมากขึ้น ดังนั้นไทยจึงเลือกแนวทางที่ผสมผสานระหว่างการแสดงกำลังเชิงสัญลักษณ์เช่นการซ้อมรบหรือการส่งกองกำลังเสริมไปพร้อมกับการเจรจาทางการทูต เพื่อกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงที่เคยให้ไว้สถานการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของอาเซียน ในฐานะกลไกความร่วมมือระดับภูมิภาค เพราะแม้จะมีแนวคิด อาเซียนรวมใจเป็นหนึ่ง และการสร้างเขตสันติภาพแต่เมื่อเกิดความขัดแย้งชายแดนระหว่างสมาชิกอาเซียนกลับไม่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการบังคับใช้หรือแก้ไขปัญหาทำให้สุดท้ายปัญหายังคงต้องปล่อยให้แต่ละประเทศเจรจาเอง ผลที่ตามมาคือความเปราะบางทางความมั่นคง ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค แม้เหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่ถึงขั้นกลายเป็นการปะทะใหญ่ แต่การล่มสลายของข้อตกลงถอนอาวุธหนัก และการซ้อมยิงปืนกลของกัมพูชาคือสัญญาณเตือน ที่ไม่ควรถูกมองข้ามมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกความยากลำบากของการเจรจาและความเป็นไปได้ที่ความขัดแย้งเล็กๆ จะกลายเป็นชนวนของความรุนแรงหากไทย ไม่เตรียมพร้อมทั้งในด้านการทหารการทูตและการสร้างความเข้าใจในระดับสังคม อาจทำให้ประเทศต้องเผชิญกับวิกฤตที่ใหญ่กว่าที่คาดคิด ในท้ายที่สุดสิ่งที่สังคมไทย คาดหวังคือรัฐบาลและกองทัพจะสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยของพื้นที่ชายแดนได้ โดยไม่ต้องพึ่งการใช้กำลังเกินจำเป็น นอกแต่ขณะเดียวกันก็ต้องแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไทย จะไม่ยอมให้การละเมิดอธิปไตย หรือการข่มขู่ใดๆเกิดขึ้น โดยไม่ถูกตอบโต้ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่คือการรักษาสมดุลระหว่างสันติภาพกับศักดิ์ศรีของชาติ ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนเช่นนี้ และนี่คือภาพสะท้อนของความจริงที่ชายแดนไทย กัมพูชาในปี 2025